รักใสๆวัยว้าวุ่น EP 5 นายเย็นชากับยัยไข่มุก EP 1
อยู่ไหนของเขาวะเนี่ย6:30ยังไม่ถึงบ้านอีกอะ ต้องให้โทรตามตลอดเลย พี่โม นี่อยู่ไหนแล้วเนี่ยป่านนี้ยังไม่ถึงบ้านอีกอะ
อ๋อพี่ทำงานจะเลิกงานแล้วเลิกงานแล้ว
นี่อย่าให้รู้นะว่าอยู่กับผู้หญิงหรือไม่ก็เด็กฝึกงานอะไม่รู้อะ1 ทุ่มพี่ต้องถึงบ้าน
โห ข้างนอกฝนตกหนักเลยอะ จะให้พี่ลุยฝนกลับเลยเหรอ
ไม่รู้อะรีบๆกลับเลยที่นี่ฝนไม่ตกสักเม็ดเลยพี่ เร็วๆนะรีบมาแค่นี้แหละ
นายเย็นชากับยัยไข่มุก EP 2
คุณหมอคะ อาการพี่โมเป็นยังไงบ้างคะ
คนไข้มีอาการกระทบกระเทือนทางสมองนะครับ ซึ่งความทรงจำและความรู้สึกของเขาตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ
1 ทุ่มพี่ต้องถึงบ้าน
จะให้พี่ลุยฝนกลับเลยเหรอ
ไม่รู้อะรีบๆกลับเลยที่นี่ฝนไม่ตกสักเม็ดเลยพี่ แล้วอย่างนี้เขามีโอกาสจะกลับมาหายไหมคะคุณหมอ
ความทรงจำของเขาอ่ะจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่น่าจะใช้ระยะเวลาสัก1-2 เดือนนะครับ ซึ่งช่วงนี้คุณพยายามอย่าให้เขาเครียดและโกรธ คือว่าถ้าเขาโกรธอ่ะเขาจะมีอาการข้างเคียงนะครับ
นายเย็นชากับยัยไข่มุก EP 3
พี่โม ตื่นมาได้แล้ว หนูขอโทษนะ ต่อไปเนี้ย หนูจะไม่งี่เง่าแล้วก็เอาแต่ใจอีกแล้ว ตื่นสักทีสิพี่
จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ
เฮ้ย
เธอได้ยินไหม
พี่โมฟื้นแล้วอะเป็นไงบ้างอะพี่
นี่คุณเป็นใครอ่ะ
แฟนพี่โมไง
แล้วผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
เรื่องมันยาวนะพี่ แอร์ขอโทษนะแต่ต่อไปเนี้ยแอร์จะดูแลพี่โมอย่างดีเลย แอร์สัญญา
นายเย็นชากับยัยไข่มุก EP 4
ถึงแล้วค่ะพี่โม เนี่ยคฤหาสน์ของเรา งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเผื่อพี่จะจำอะไรได้บ้าง ไป
อากาศหนาวหนาวท่ามกลางผู้คนมากมาย โอ้โอ้ และยังไม่รู้ทางใดวันไหนเมื่อไร ที่ต้องเดินเดินต่อไปละ ไม่ว่าใครจะ
นายเย็นชากับยัยไข่มุก EP 5
น้องแอร์ ปิดทีวีแล้วปิดไฟได้แล้ว
อืม มันจะดีนะพี่
พี่ง่วงแล้วไปปิดไฟ
ได้
น้องแอร์ทำไมมานอนทับพี่อะครับ
หรือฝืนความทรงจำไงพี่ เป็นไงบ้างพี่โม เมื่อคืนน่ะ พอจะจำอะไรได้บ้างไหมจ๊ะ
จำได้สิ ก็เมื่อคืนน่ะเรานอนทับพี่ทั้งคืนเลยอ่ะ
นายเย็นชากับยัยไข่มุก EP 6
มาแล้วพี่โม
อืม
นี่ ลองชิมซิอร่อยไหม ฝีมือหนูตั้งใจเลยนะเนี่ย
อร่อยจังเลยอ่ะ
เฮ้ยหนูว่าแล้ว หนูต้มมาม่าอร่อยเนาะ
ทำของอร่อยแบบนี้ให้พี่ทานทุกวันนะครับ
ได้ เดี๋ยวหนูจะทำให้พี่กินทุกวันเลย มาแล้วค่ะ เสร็จแล้วพร้อมกิน
เลยไป กินมาม่าทุกวันเลยเนาะ
อ๋อก็ไหนบอกชอบ จะกินไม่กิน กินเข้าไป
เออกินกินกิน
ดีมาก กินให้หมดนะ
นายเย็นชากับยัยไข่มุก EP 7
อยากดูอันเนี้ย ชอบมากเลยการ์ตูนช่องเนี้ยโอเค
อ่า
ปิดละ นอนได้แล้วดึกแล้ว Good night นะ
อืม
นายเย็นชากับยัยไข่มุก EP 8
พี่โม เดี๋ยววันนี้หนูจะพาพี่ไปเที่ยวในที่ที่เราเคยไปเที่ยวกัน เผื่อว่าความทรงจำของพี่จะกลับคืนมาไง ไป
โอ๊ย
พี่โมเป็นไรอะหรือว่าความทรงจำพี่โมกลับมาแล้วเหรอ
เอ้ย เอ้ย ไม่เราเหยียบตีนพี่ โอ้ย
หนูขอโทษ
โอ้ย
นายเย็นชากับยายไข่มุก EP 9
พี่โม มีคนทักมาบอกว่าเป็นเพื่อนพี่โมสมัยเรียนอะ พี่พอจะจำได้ไหม
อืม พี่จำไม่ได้นะว่าเขาเป็นใครอะ แต่โปรไฟล์เขาหน้าตาดีนะ
หรือว่าจะเป็นกิ๊กมันวะ ขอเบอร์ติดต่อ หน่อยค่ะ ค่ะ นั่นใครอะคะ
ยุค่ะ พอดีไม่เห็นพี่โมโพสเฟซบุ๊กมาหลายวันเขาเป็นอะไรไหมคะ
เขาไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่คุณอะเป็นอะไร นี่คุณเป็นอะไรกับพี่โมอะ
เปล่าค่ะเปล่าเออหนูมีประกันตัวใหม่มาเสนอค่ะพี่เป็นแฟนโมใช่ไหมคะ
เกือบไปแล้ว
นายเย็นชากับยายไข่มุก EP 10
พี่โม เป็นไงบ้างวันนี้
ก็รู้สึกดีๆขึ้นมานิดหนึ่งนะ
แล้วนี่หิวอะไรไหม
ก็เริ่มจะหิวแล้วแหละกี่โมงแล้วอ่ะ
นี่จะเที่ยงแล้วอะงั้นเอานี่ดีกว่า เดี๋ยวแอร์ไปทำอะไรให้กิน รอตรงนี้กันนะ
โอเค เอ๊ะ ทำไมเขาถึงดีกับเราขนาดนี้นะ ลองดูรูปเก่าๆดีกว่า เมื่อก่อนเรากับเขา รักกันแค่ไหนเนี่ย ใช้โอกาสนี้พิสูจน์รักแท้แล้วกัน
พี่โมเป็นอะไรอะ หรือว่า พอจะจำอะไรได้แล้วใช่ปะ
อ๋อไม่พี่กลัวแมงสาบอ่ะ
โอ๊ยกลัวแมงสาบ ทีเมื่อก่อนนะ พี่เห็นแมงสาบไม่ได้เลย ต้องจับกินตลอดอะ
นายเย็นชากับยายไข่มุก EP 11
อยู่ในทุกช่วงเวลา อยู่ในทุก
เฮ้ย เหมือนอาการจะดีขึ้นแล้วนะพี่โม
เหงาใจ ได้อยู่เป็นเพื่อนคอยปลอบ ทุกยามและทุกวันไหวไม่เคยจะไปไหนไกลเกินเอื้อมมือ อยู่
พี่โมไม่ตอดแล้วนี่ <laughs> ดีอะ นึกว่าหายแล้ว เหมือนเดิม
นายเย็นชากับยายไข่มุก EP 12
มีอะไรป่ะพี่โม
อ๋อ พี่รักน้องแอร์นะ
หนูก็รักพี่เหมือนกัน
นายเย็นชากับยายไข่มุก EP 13
เอ๊ะน้องแอร์
ฮะ
พ่อกับแม่พี่อยู่ไหนอ่ะ
พ่อกับแม่พี่โมก็อยู่ต่างประเทศไง แต่ว่านานๆพี่โมจะขึ้นไปหาเขาทีนึงอะแต่เดี๋ยวนะ พี่โมจำพ่อกับแม่ได้แสดงว่าความจำพี่โมกลับมาแล้วใช่ปะ
อ๋อ พี่เห็นรูปใน Facebook อ่ะใช่พ่อกับแม่พี่ไหม
อืมใช่ใช่ค่ะ
เรามีเบอร์โทรไหม
มีค่ะพี่โมจะเอาใช่ไหม นี่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเอาไปเก็บผ้าก่อนนะ
ฮัลโหลครับแม่
ว่าไงลูก
ผมมีข่าวดีจะบอกครับผมอยากแต่งงานครับแม่
เจอคนที่อดทนกับลูกได้แล้วเหรอ
เอ๊ะนี่เราเป็นคนแบบไหนวะเนี่ย
คนที่แล้วลูกก็พูดแบบนี้
อ๋อแม่ ผมนึกว่าแม่วางหูไปแล้ว เนี่ย แค่นี้ก่อนนะครับแม่
นายเย็นชากับยายไข่มุก EP 14
พิจารณานะครับไม่ว่าจะเรื่องการห้ามประชาชนเข้าออกในพื้นที่ในจังหวัด
เอ๊ะ
ที่มีตัวเลขติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ลุงคนนี้เป็นใครอ่ะ
ลุงตู่ไง
แล้วทำไมเขาห้ามคนออกจากบ้าน
พอดีช่วงเนี้ยมันเกิดโรคระบาดขึ้นเยอะอะพี่โม
หืมแล้วลุงแมวอ่ะ หายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่ว่า หนูก็คิดถึงเขาอยู่นะ
นายเย็นชากับยายไข่มุก EP 15
พี่โมจะไปไหนเนี่ย
น่า นั่งก่อนนั่งก่อน
อ่ะนั่งเหรอ
อ่ะ
ไป
นะหนึ่งสองเซอร์ไพรส์
โอ้ย จำได้ด้วยอ่ะ
Happy Birthday นะ
อธิษฐานเลยนะ เย้
พี่ต้องขอบคุณเหตุการณ์ครั้งนี้นะ ที่มันทำให้พี่รู้ว่าน้องแอร์รักพี่มากแค่ไหน
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวัน
แต่ต่อไปเนี้ยแอร์จะดูแลพี่โมอย่างดีเลย แอร์สัญญา
นายเย็นชากับยัยไข่มุก EP 16
พี่ต้องขอบคุณเหตุการณ์ครั้งนี้นะ ที่มันทำให้พี่รู้ว่าน้องแอร์รักพี่มากแค่ไหน
พี่โมอ่ะ อย่าชวนซึ้งดิ <laughs> น้ำตาจะไหลแล้ว
แต่งงานกับพี่นะครับ
จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ อ่อนแอทุกครั้งแค่ไม่ได้เห็นแววตาของเธอ